สำหรับตอนนี้ครับเราจะมาทดสอบความสามารถในการถ่ายรูปด้วยการขยายซูมเข้าไปถึง ร้อย เท่าของเจ้า Samsung S ยี่สิบสี่ Ultra ตัวนี้ว่ามันเจ๋งแค่ไหนแล้ว เอ ไอ ที่คุยกันเนี่ยมันช่วยได้แค่ไหนลองมาดูกันครับ ความสามารถขั้นสูงสุดของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ ในเรื่องของ เอ ไอ ครับเรามาทำการทดสอบกันดู ตอนนี้เราอยู่ที่ ศูนย์จุดหก นะครับ ถ่ายภาพมุมกว้างสุดเราจะเห็นว่าไม่มีปัญหาอะไรครับผม หากว่าคูณด้วย หนึ่ง เท่าหรือขนาดปกติก็มีความคมชัดสูงมากครับ ปรับมาที่ สาม ก็ยังโอเคอยู่เลยครับ พอปรับมาที่ ห้า เอ๊ะ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่นะ แต่พอปรับมาที่ สิบ ครับ เราจะพบว่าภาพอ่ะมันจะมีลักษณะสัญญาณรบกวนหรือความเป็นวุ้นในภาพเพิ่มมากขึ้นครับ และเมื่อเราปรับมาที่ สามสิบ ครับ เราจะพบว่ามันจะมีจอขึ้นมาที่มุมบนด้านขวาตรงนี้ ให้เราเห็นว่าเราครอปเอาส่วนไหนของภาพที่ถ่ายจากมุมปกติมาใช้นะครับผม จากนั้นเมื่อเราปรับไปสูงกว่านั้นครับ ไปไปที่ หนึ่งร้อย เลยนะครับ เมื่อเราโฟกัสไปที่เครือกล้วยตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าความคมชัดของภาพนั้นน้อยมากเลยครับผม เพราะว่าเขาใช้เพียงแค่ส่วนเดียวเล็กๆตรงนี้ ในกรอบภาพใหญ่เพื่อจะโฟกัสครับผมเมื่อเราดูและเราจะถ่ายภาพครับ กดถ่ายภาพไปปั๊บนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ เอ ไอ ในการที่เขาจะช่วยทำให้ภาพตัวนี้คมชัดได้แค่ไหนครับ กลับไปดูกันเลยครับ เราจะเห็นว่า เอ ไอ กำลังปรับแต่งภาพอยู่ครับ และตัวภาพตรงนี้ต้องบอกไว้เลยว่าโอ้ก็มีความคมชัดเพิ่มขึ้นมาแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดกับตอนแรกที่เราดูเลยครับ เพราะฉะนั้นฮะ เอ ไอ ตัวนี้ก็มีประโยชน์มากๆเลยครับในการที่ปรับความคมชัดของภาพที่มีความคมชัดน้อยๆที่เราซูมที่ หนึ่งร้อย เท่าครับ ใช้ประโยชน์ได้จริงๆด้วยนะครับ